สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลามาร่อนรำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอบคุณในเสียงปรบมือครับ พบกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะเสนอนิทานพื้นบ้าน เรื่องปลาบู่ทอง เราจะมาดูชีวิตของสาวน้อยผู้หนึ่งที่หลังจากแม่ของเธอ ตายกลายไปเป็นปลาบู่ เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย ไปพบของชีวิตของเธอครับ พบกับเอื้อยสาวน้อยผู้น่าสงสารครับ
เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย สู้เขาสู้เขาสู้เขา เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
โอ้ย จะมาสนุกสนานอะไรเป็นนางเอก
ดูสิ ชีวิตของเอ้ยมีแต่คนกลั่นแกล้ง
โอ้โห เปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกิน
ชีวิตของเอ้ยน่าสงสาร ใครจะมาสนใจคนอย่างเอ้ย ชีวิตของเอื้อยช่างรันทดนัก
โอ้ย พูดเป็นหมาสำลักน้ำข้าวไม่ได้ครับ พูดธรรมดาเถอะหนูไม่ต้องร้องไห้มาฟังไม่รู้เรื่อง
จ้ะ ชีวิตของเอื้อยนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาด
โอ้โห
ลงมากลางหาดทราย ที่ไม่มีสายฝน
โอ้โหมีคำคม
มีแม่ แม่ก็มาตายแล้วแม่ก็กลายไปเป็นปลาทู
เฮ้ย ปลาบูหนูปลาบูนี่จะปัญญาอ่อนกันมาใหญ่แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย
มาเอารำให้แม่จ้ะ
เอาก็เรียกแม่มาให้อาหารได้แล้ว
โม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 
โอ้ย นั่นมันเรียกหมาแล้ว โอ้ย มันจะเสียประสาทจะไปใหญ่นั่นมันไก่นะครับแม่เราเป็นปลาบู
โบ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 
โอ้ย
โบ
ปลาบูที่ไหนมาเรียกบูบูบูอย่างนี้แล้ว
อ่ะก็แม่หนูไม่ได้เป็นปลาช่อนจะได้เรียกช่อนช่อนช่อน
ต่อล้อต่อเถียงเหลือเกินหมายถึงว่าให้เรียกแม่แม่จ๋ามากินนะจ๊ะแม่จ๋าแบบนี้ ระหว่างเดียวกันนั่นเองที่เอื้อย
แม่จ๋า แม่อยู่ไหน
กำลังให้อาหารแม่อยู่นั้นได้มีพระราชาท่านหนึ่งเสด็จผ่านมาพอด
แม่ ออกมาหาเอ้ยที
ี
แม่จ๋า
แม่นาง แม่นางรู้ตัวหรือไม่ว่าแม่นางช่างสวยเหลือเกิน ข้าพเจ้าอยากจะทราบจริงๆว่าแม่นางเป็นใครกัน
เราชื่อเอื้อยแล้วท่านเป็นใคร
ข้านี่แหละคือเจ้าชายสายน้ำผึ้ง
ท่านมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรามาเดินดูทุกสุขของประชาชนว่าอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่ แม่นาง แม่นางจะรังเกียจข้าหรือไม่ ถ้าข้าอยากจะขอมั่นหมายกับแม่นาง ด้วยธรรมรงค์วงน้อยๆวงนี้ และอีก7 วัน ข้าจะยกวอช่อฟ้าพร้อมทหารกองเกียรติยศ มารับแม่นางไปอภิเษกสมรสกับข้าที่พระราชวัง และที่สำคัญแม่นางจงจำไว้ให้ดี เราจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีแหวนวงนี้เท่านั้น เอาละหมดธุระของข้าละ ข้าขอตัวไปก่อนอีก7 วันข้าจะมารับแม่นาง
ระหว่างที่พระราชากำลังเสด็จกลับอยู่นั้นเอื้อยชื่นชมอยู่กับแหวนเขาไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวมีแม่เลี้ยงใจร้ายนางคณิถีเดินทางมาถึงพอดี
รีบมานะ
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตกมาแต่งพวกเยื้องกายอย่าชักแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี ว่าลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ
โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ ย โอ้โห ดู นี่แต่งตัวขนาดนี้เนี่ยอยากเป็นกระเทยใช่ไหม
ดูพูดเข้าใครจะอยากเป็นกระเทยไม่ได้อยากเป็นกระเทย
แล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
หนูอยากเป็นผู้หญิง
เราเป็นแม่ในเรื่องนี้ต้องพูดจาให้มันดุดันเข้าใจไหม
โอเค
นี่นางเอ้ย
ดีมาก
นั่งทำอะไรอยู่ฮะ
มาร่อนลำให้แม่จ้า
ร่อนลำเลยอ่อยผู้ชาย
ใช่ค่ะ
น้อยดูสารรูปแกด้วยฮะไม่ได้เทียบเทียมกับลูกสาวฉันเลย ทำไม มองหน้าทำไม ฮะไปเลยนะไปล้างจานซักผ้าหุงข้าว
แม่ใช้แต่เอื้อยไม่เห็นใช้อ้ายบ้างเลยอ่ะ
ฮะนางนี่พูดแล้วเถียงเหรอเถียงแล้วมึงได้ตับ
อย่าค่ะคุณแม่ค่ะอย่าค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้โห นี่มันแหวนอะไรอ่ะ
คือเจ้าชายเขาเสด็จมาเจอเอื้อยอะจ้าแล้วเขาก็เลยมอบแหวนวงนี้ให้กับเอื้อยอีก7 วันเขาจะมารับเอื้อยไปแต่งงานในเมืองจ้า
ตายแล้ว นางเอ้ยมันมีแหวนของเจ้าชายแสดงว่ามันก็ต้องได้แต่งงานกับเจ้าชายแล้วลูกสาวของฉันล่ะ ไม่ได้การแล้ว ลูก
ค่ะ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยลูกรู้ตัวไหมว่าลูกกำลังจะมีผัว
หนูกำลังจะมีผัว
เอ้ย แหวนสวยจังเลยเพชรเม็ดเบ้อเร่อเลยกี่กะรัตจ้า
อย่างนี้เขาไม่เรียกเป็นกะรัตค่ะคุณแม่เขาเรียกเป็นกิโล
โอ้โหแม่ขอดูหน่อยได้ไหมเป็นบุญตา
ก็ได้จ้ะ
โอ้โหสวยจริงๆด้วยดูสิคะคุณลูกขาดูสิดูสิเก็บไปเก็บเก็บไปเก็บไป
สวยดีนะ อ่ะเอาคืนไป ฮะ
แหวนอะ
อ๋อคืนไปแล้วค่ะ
มึงคืนเข้ามาทำไม
เอาของเขานะแม่
แล้วมึงไม่เก็บไว้นะ
หนูไม่ชอบค่ะ
อีโง่ อ่ะเอ้ยเมื่อกี้แม่ดูไม่ชัดเลยแม่ขอดูอีกสักครั้งได้ไหม
แม่ขอดูบ่อยจังเลยอ่ะนี่แม่จะโกงเอ้ยใช่ไหม
ใช่อุ้ย พูดอะไรแม่จะโกงไปทำไมแม่ดูเฉย
ก็ได้จ้ะ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้วแหวนวงเนี้ยมันเป็นแหวนของฉันที่ลืมไว้ในห้องน้ำใช่ห้องน้ำใช่ไหมลูก
ไม่ใช่แม่ไม่เคยมีแหวน
นี่
มีตอนไหนคะ
แม่ซื้อไง
ซื้อที่ไหนคะ
เอาเยาวราช
เยาวราชแม่ไม่เคยไป
อีปัสสาน เอ้ยพูดกันง่ายๆสั้นๆแหวนวงเนี้ยฉันโกง
แม่ทำไมแม่ทำกับเอ้ยอย่างนี้อ่ะ
มีไรบ้าง
เอาของเอ้ยคืนมาเลยนะแม่
อ๋อพูดแล้วเถียงเหรอเถียงเหรอเถียง และจำใส่กะลาหัวแกไว้ด้วย คนที่จะแต่งงานกับเจ้าชายต้องมีเพียงลูกสาวฉันคนเดียวเท่านั้น แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะว่าคนอย่างแกนะวาสนามันไม่ถึงที่จะแต่งงานกับเจ้าชาย
แม่ เอาของเอ้ยคืนมาเลยนะ
เฮ้ย
ฮะ หลังนี้เหรอ
หลังนี้ครับ
เจ้าชาย
แล้วแหวนอยู่กับใคร ให้ใครไป
ผู้หญิงคนนี้ครับ
คุณครับ
สวัสดีจ้า
ขอเชิญตัวหน่อยครับ
อุ้ยให้คนสนิทมารับด้วย ไปไหนจ้า
อ้าวไปวังทองหลางครับ
พระราชวังทองหลาง
พระราชวังไหนสอนอวังทองหลาง
เป็นปราสาทใช่ไหมจ๊ะ
โรงพัก เชิญคุณไปโรงพักครับแหวนอยู่ไหนครับ
ไปทำไมจ๊ะ
อ้าวก็แหวนคุณเอาแหวนมา
เจ้าชายเขาให้มา
ใครเจ้าชาย
เนี่ย
ไอ้นี่มันเป็นโจรไปขโมยร้านเพชรมา คุณ ข้อหารับของโจรเชิญตัวไปโรงพักครับ เชิญครับ อะไรฮะ
แหวนไม่ได้อยู่ในชาแล้วจ้ะ
เอาอยู่กับใครฮะ
อยู่กับอีนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญไปโรงพักครับ
ไปทำไมคะ
อ้าวก็ของกลางอยู่คุณแหวนอยู่คุณครับเชิญไปโรงพัก
ไปวันนี้เหรอคะ
นี่คือแหวนของกลางครับ
คุณตำรวจคะฉันบอกความจริงคุณตำรวจเลยนะคะ ฉันไม่อยากได้แหวนวงนี้เลยค่ะ
อ้าว
แต่แม่ของฉันน่ะยัดใส่นิ้วฉัน อ่ะแม่เอาคืนไป แล้วยังไงถ้าจะให้เป็นพยานเดี๋ยวฉันเป็นให้
ได้
แม่ฉันวางแผนทุกอย่างค่ะ
ดูมันทำกับอีฉัน
คุณครับ ขอเชิญไปโรงพักครับ
ไปทำไมคะไม่มีธุระ
นี่คุณ อย่ามาเล่นลิ้นนะครับคุณมีของกลางแหวนอยู่กับคุณเชิญตัวไปโรงพักครับ
อ๋อนี่พูดแบบนี้กับดิฉันอยากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ล่ะคะ
นี่คุณข่มขู่เจ้าพนักงานนะครับก็ของกลางอยู่กับคุณเนี่ยแหวนเนี่ยเชิญตัวไปโรงพักครับ คนไหนมีแหวนคนนั้นต้องไปโรงพัก
ไปทำไมล่ะคะ
อ้าวก็ของกลางอยู่กับคุณคุณก็ต้องไปโรงพักของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพัก
อ๋อของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพัก
ครับ
งั้นก็ขอเชิญคุณตำรวจจับตัวเองไปโรงพักเลยค่ะ
อ้าวผมจะไปโรงพักทำไม
อ้าวก็ของกลางอยู่กับคุณคุณก็ต้องจับตัวเองไปโรงพักสิคะ
ฮะ นี่ของกลางอยู่กับเราหรือนี่ โอ้
อะไร
อะไรอ่ะ
ปัญญาอ่อนกันไปใหญ่แล้ว
ก็ของกลางอยู่กับผมไงครับ
โอ้ยผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าครับเพราะการแสดงไว้แค่นี้ดีกว่าครับขอบคุณครับ